ดีครับ วันนี้น้องไอเอลเขาจะมาเล่นเพลงอะไรครับเนี่ย เอาหนีมาแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยลิงกับน้องลิง
น้องลิงครับวันนี้จะมาเล่นเพลงอะไรครับวันนี้
วันนี้จะมาไกเพลง Elephant Dance กับไก่
Elephant Dance กับกับเพลง Sayonara นะครับอ้าวพร้อมแล้วก็เชิญเลยครับผมเชิญแล้วเอ้ยจะได้ฟังไหมเนี่ยวันนี้อ้าวอ้าวไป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 นักดนตรีพร้อมยัง
ดึง
นักดนตรีเชิญครับเชิญ อ่านักดนตรีเชิญครับ
มันจะไม่ไหวนะ
เอาเลยครับตอนนี้เร็วทุกคนรอฟังนักดนตรีนะครับ Elephant Dance กับเพลงอะไรนะครับ
ไซโยนาระ
เริ่มต้นที่เพลงอะไรครับ เพลงแรก
Elephant Dance
Elephant Dance นะครับ เชิญครับ
จบแล้ว
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ขออีกรอบได้ไหมครับ
ตันมาก
ไม่ไม่ใช่เพราะว่านั่งหลังค่อมด้วยครับ ต้องนั่งหลังตรงๆ แล้วก็เล่นดีๆครับ เอาเริ่มครับ
บ๊ายบายมาเล่นกันเถอะ
อ้าวเชิญครับ นั่งหลังตรงๆครับ เอาเหมือนกำลังประกวดอยู่ครับ เอาเริ่ม
ไม่ได้ประกวดนะ
เอาเริ่มเริ่ม
แค่ส่งคลิป
เอาเลยครับ
จบ
อ่า ต่อไปเพลงอะไรครับ
ใจ
เพลงนี้ไม่ค่อยเพอเลยอ่ะ เมื่อกี้เพลง Elephant Dance นะครับ
เอ้ยเออเปลี่ยนเพลงไหม
ต่อไปเพลงอะไรฮะ
เปลี่ยนเพลงไหม
หนูบอกว่ามีไซโยนาระด้วย
อืม
ขอไซโยนาระหน่อย
จิ๊จิ๊จิ๊
อ้าวไซโยนาระเอาเชิญเลยครับ เอาแบบว่าคลาสสิกแบบช้าๆตื้อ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 อ่ะเอาไป
อันนี้มันเป็นเพลงเศร้านะ
อ่ะลอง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 ดูแบบเล่นแบบเศร้าๆได้ไหม อืม
เขาจะทำเสียงร้องไห้
อืมอืมเอาเริ่ม
ทำตอนหนูเรียนนะ
โอเคโอเคพ่อจะเศร้าเศร้า
ทำเยอะๆนะ
ไม่เห็นเศร้าเลยอ่ะมันไล่มันไวไปตึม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 เอาช้าๆเลย รู้แต่ว่าต้องทำลงน้ำหนักให้มันดังเสียงดังกว่านี้หน่อย มันเบาไป
เสียงดัง
อ่ะ เอาเริ่มเร็วเร็วเร็วมี
เพิ่มความดังอีกหน่อย
เพื่อนๆรอฟังอยู่เริ่ม
ดังอีกหน่อย น้องได้แค่ถามอีก
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย